สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกนะคะ มาเจอกับ Poona USA กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปูนาจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งกันนะคะ วันนี้เป็นบ่ายวันศุกร์ค่ะ วันนี้ก็สำหรับคนที่ทำงานนะคะ ก็เป็นวันที่โหทุกคนจะได้พักผ่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันสุดสัปดาห์แล้วนะคะ แต่สำหรับปูนานะคะไม่ได้ทำงานก็ละละแลนอย่างนี้ค่ะ ไป ช้อปปิ้งมั่งไปทำอย่างโน้นอย่างนี้มั่งนะคะ ก็แล้วแต่ชีวิตประจำวันนะคะ ตอนนี้เราก็เลยเมื่อวานไปช้อปปิ้งมาเหมือนกันค่ะ ไปช้อปปิ้ง ซื้อพวก ของเข้าบ้านแล้วก็เข้าบ้านเช่าด้วยนะคะ วันนี้ก็ จะมาซื้อครีมกันแดดค่ะ ตอนนี้ปูนาจะมาที่ Target ค่ะเพื่อนๆและหลังจากนั้นปูนาก็จะไปที่ ร้าน Burlington นะคะ เป็นร้านขายเสื้อผ้า ราคาตกไม่ใช่ตกราคาตกเป็นร้านเสื้อผ้าที่เขาขาย สินค้าที่หมดรุ่นแล้วนะคะเขาจะมาขายที่นี่นะคะ เสื้อผ้ายี่ห้อดีๆทั้งนั้นนะคะ คือ ถ้าหมดรุ่นแล้วเขาจะมาขายที่นี่นะคะ มันไม่ใช่คล้ายๆกับมือสองนะคะ แต่ มันเป็นเสื้อผ้าที่มันตกรุ่นแล้วนะคะเขาเอามาขายที่นี่นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นปูนาจะพาเพื่อนๆไปที่ Target ก่อนนะคะ จะไปซื้อครีมกันแดดนะคะ โอ้คนอเมริกันเขาไม่ทำงานกันหรือไง ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ วันธรรมดาหรือว่าวันหยุดวันอะไรนี่โอ้โห ลานจอดรถนี่ คนนี่ช้อปปิ้งตลอดค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งกันค่ะ มาตามปูนามาค่ะเพื่อนๆค่ะที่ฟลอริดานี้นะคะ ฝนตกทุกวันค่ะ วันละสองรอบสามรอบนะคะ ตกตกเช้าตกเย็นตกเที่ยงอยู่อย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ท้องฟ้ากำลังมืดครึ้มมาอีกแล้วค่ะ มาปูนาจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ซูเปอร์อันนี้คือซูเปอร์ Target นะคะ เป็นร้านขาย grocery แล้วก็ pharmacy นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ขายพวกเสื้อผ้าด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครชอบเสื้อผ้าของ แฟชั่นของ Target ก็มาซื้อได้นะคะ ถ้าใครชอบช้อปปิ้งนะคะ ก็ พวกอาหารการกินก็สามารถมาที่นี่ได้ แล้วก็พวก ซื้อยงซื้อยานะคะเพื่อนๆ แล้วก็เครื่องครัวพวกอะไรก็สามารถซื้อได้นะ เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแผนก grocery นะคะเพื่อนๆ แต่ปูนาจะมาที่ คนน้องคนนี้สวยค่ะ She's so pretty. นี่แคชเชียร์ยาวเหยียดเลยค่ะเพื่อนๆดูแคชเชียร์นะ สัญลักษณ์ที่นี่นะคะ จะเป็นสีแดงนะคะ สัญลักษณ์ของห้างนี้จะเป็นสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู เห็นไหมแผนกเสื้อผ้าก็อยู่ตรงโน้นนะคะ แล้วก็เครื่องครัวนะคะโอ้โหแคชเชียร์เยอะมากเลย แคชเชียร์นี่แบบยาวเหยียดเลย เดี๋ยวมาดูนะคะ อันนี้ก็ตามห้างทั่วไปเลยค่ะเพื่อนๆเขาขายทุกอย่างเลยนะคะ แต่ Poona จะมาซื้อ ครีมกันแดดนะคะ Poona ใช้ของเด็กนะคะ ไม่รู้จะมี โอ้ they don't have it.
Oh, excuse me, right behind you. Excuse me.
อือฮะ
Thank you.
No, they out. โอ้ยเพื่อนๆค่ะดูสิขายหมดเลย ขายหมดนะคะ หายากมากเพราะว่ายี่ห้อนี้มันเป็นของเด็กนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มันเวลาทานแล้วมันไม่ทำให้น้ำตาไหลเขาเรียก tear free นะคะ tear free นะคะ มันไม่มีนะ มีที่เดียวปกติเขาจะขายทุกที่แหละ แต่ว่ามันจะมีที่นี่นะเหลืออยู่นะคะ เหลือขายอยู่บ่อยมาก แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่คนนิยมมากนะคะ
Did you see anything that said
เป็นอะไรที่คนนิยมใช้กันมาก เลยขาดตลาดเลยค่ะทำไงดีล่ะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสั่งซื้อร้านขายยานะคะ pharmacy pharmacy อันนี้ก็พวกยาใครป่วยอะไรก็มาซื้อยาตรงนี้ได้นะคะ อันนี้สามารถไม่ต้องรอใบแพทย์นะคะ ไม่ต้องรอแพทย์สั่ง สามารถซื้อได้นะคะ อันนี้คือครีมกันแดด เดี๋ยวมาดูสิ
Okay. Hello. And then it says we can use, like, instead of buying, we can do Vaseline.
อันนี้ก็ครีมกันแดดเหมือนกันค่ะ มันจะมีไหมที่นี่ ไม่มีค่ะ ไม่มีนะคะ นี่เราได้อันนี้นะ เนอะ You wanna self check out? นี่เราได้ขวดน้ำ Self check out นะคะ เราไม่ต้องไปรอคิว ก็จะ self check out.
This is one thing I don't like about this place. They ask too many questions.
Hello. Hello. <laughs> Hello. ดูนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของ ห้าง Target นะคะ เขาก็จะมีลูกบอลของเขาอยู่อย่างนี้นะคะ วางอยู่หน้าร้านนะคะ มันเป็นสัญลักษณ์เขาเรียกฮวงจุ้ยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ แล้วก็ มันจะเป็นสีแดงนะคะ สัญลักษณ์ของเขา แล้วก็ป้ายนะคะ ก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะมีฮวงจุ้ยของเขาเนาะ แล้วก็จะมี เห็นไหมคะ ลูกบอลสีแดงๆวางอยู่ Poona ชอบคนที่นี่นะคะเขาแต่งตัวเขาไม่แคร์สายตาใครนะคะเพื่อนๆเขาอยากแต่งตัวไงเขาก็แต่งนะคะ ไม่ว่า คนแก่คนหนุ่มคนสาวนะคะเขาจะแต่งตัวอะไรของเขาก็แต่งนะคะบางทีคนแก่เขาใส่กางเกงขาสั้น แต่งตัวเซ็กซี่ก็ไม่มีใครเขาสนใจใครนะคะ เรื่องแต่งตัวนี้เป็นอะไรที่ Poona ชอบคนที่นี่นะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว Poona จะพาเพื่อนๆไปที่ Burlington นะคะ เป็นร้านขายเสื้อผ้าตกรุ่นนะคะ อ๋อ สามีเขาบอกว่าเขาไม่อยากเดิน <laughs> เขาไม่อยากเดินเขาจะไปขับรถนะคะ เขาบอกเขาจะไปขับรถ แต่ไม่เป็นไร Poona จะเดินไปก่อน เดินออกกำลังกายค่ะ Burlington จะอยู่ตรงโน้นนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าคุณสามี เห็นไหมคะ ดูสังเกต Target นะคะเขาจะมีลูกบอลวางอยู่หน้า คุณสามีจอดรถไปตรงนู้นนู่นนู่นเดินตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยไปโน่นโน่นโน่น เขาจะไปเอารถนะคะ เขาบอกเขาขี้เกียจเดิน เดี๋ยวเขาจะมาจอดไว้ตรงหน้านี้นะคะ ฝรั่งเป็นอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆเขาไม่ค่อยชอบเดินกัน เวลาเขาไปช้อปปิ้งเขาก็จะจอดรถใกล้ๆห้างนะคะ และที่จอดรถกว้างๆแถวโน้นเขาจะไม่ไปจอดนะคะ แต่ Poona ไม่ชอบนะคะ เพื่อนๆ Poona ชอบไปจอดรถนู้นไกลจากชาวบ้านเขานะ เพราะว่า Poona ไม่ชอบจอดรถใกล้คนอื่น กลัวคนอื่นเขาเปิดประตูรถชน อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเกี่ยวกับของตกแต่งบ้านนะคะ เกี่ยวกับ เขาเรียก fabric นะคะ แต่ Poona จะไม่เข้านะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Michaels นะคะ โอ้ <laughs> รถคันนี้หน้าต่างแตก ใส่ผ้าใส่เสื้อปิดไว้เห็นไหมคะนะ ท้องฟ้าแจ่มใส ไหนนะคุณสามีฉันน่ะ มายัง โอ้มาแล้วเนี่ยมาแล้ว <laughs> คุณสายฉันมาแล้วนะ ตอนนี้ Poona มาถึงแล้วนะคะ อันนี้คือร้าน Burlington นะคะเพื่อนๆ เป็นร้านขายเสื้อผ้าตกรุ่นนะคะ คุณสามีมาแล้วค่ะ นี่มาแล้ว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  นี่เขาก็จะจอดรถตรงนี้นะคะ เดี๋ยว Poona จะรอเขาแป๊บหนึ่งแต่งนะคุณยายเนี่ยไม่ธรรมดาดูเขาแต่งตัวสิคะ เขาแต่งตัวดีคนที่เนี่ย อายุเขาก็น่าจะประมาณ60กว่าแล้วนะคะเพื่อนๆนะนี่ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีสัญลักษณ์ของเขานะคะเขาจะมี ฮวงจุ้ยของเขาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆอย่าว่าฝรั่งเขาไม่ถือฮวงจุ้ยนะเห็นไหมคะเขาจะมีเสา เรียงตั้งอยู่ หน้าทางเข้าประตูนะคะเพื่อนๆเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะโอ้โหตอนนี้ Poona ยืนอยู่ใกล้กับร้านอาหารนะคะ ได้กลิ่นอาหารโอ้โหหอมชวนน่ารับประทานมากที่ทุกวันนี้นะคะ tax free นะคะ เพราะว่าเป็นวัน เป็นวันที่เด็กนักเรียนเขาจะเปิดโรงเรียนนะคะ Monday to July 29 Sunday August 11 นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 เดือนสิงหานะคะเพื่อนๆ tax free ค่ะ ฉะนั้นเรามาช้อปปิ้งวันนี้นะคะ tax free ค่ะ มาดูข้างในนะคะ นี่เป็นร้านขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ เดี๋ยว Poona ต้องเอารถก่อน เอารถช้อปปิ้งก่อน มาดูเสื้อผ้ามือสองกัน ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนอื่น Poona จะไปหาของใช้เกี่ยวกับพวกคลีนอุ้ยชุดนี้สวยจังเลยนี่ อันนี้ราคา 12 เหรียญนะคะสำหรับใส่ไปทะเลนะคะเพื่อนๆ สีสันสวยงามไหม ใส่สำหรับเวลาเราไปใส่ชุดว่ายน้ำอะค่ะ ไปทะเล เออ อันนี้ก็สวย แต่ไซส์ใหญ่อะนี่เห็นไหมคะสวย นี่ เสียดายมันไม่มีไซส์เล็ก มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ อันนี้ 12 เหรียญนะคะสำหรับใส่ไปทะเลนะคะเพื่อนๆ เสื้อผ้าสวย ไป เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้คือกระเป๋าพวกนี้กระเป๋าพวก Michael Kors หรือว่าพวกไอเนี้ยนะคะ กระเป๋าที่มันตกรุ่นแล้วนะคะ ก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้นะคะ แล้ว Poona จะพาเพื่อนๆ เห็นไหมพูมงพูม่าเสื้อผ้าแถวนี้นะคะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวพาไปดูรองเท้าดูรองเท้า รองเท้าเดินชายหาด มาดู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 ดูดูรองเท้าสวยไหมรองเท้าสวยไหมคะ อันนี้คือ Tiger Balm นะคะ แต่ว่า Made in China มีแต่ไซส์ใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ ไม่เหลือให้เราสักตัวเลย มีแต่รุ่นจัมโบ้นะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา มาหาที่อื่น เผื่อเหลือให้เรามั่ง อันนี้มีเดียม มันก็มีนะ แต่ว่ามันไม่ใช่สไตล์เรา มันคือมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่เลย โอ้ยไม่ได้เลยค่ะ เป็นชุดใส่ไปทะเลค่ะเพื่อนๆ อุ้ยอันนี้สวย ชุดใครชอบทะเลนะคะ เนี่ย สามารถมาซื้อได้นะคะ ใส่ไปทะเล สีสันสวยงามจ้ะ เซ็กซี่เซ็กซี่ทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหม ว้าว ใส่มายุ่งมาย่ายไปทะเลนะคะเนี่ย สีสวยสัน โอ้ย ตัวนี้จ๊าบมาก โอ้โห เพื่อนๆดูตัวนี้จ๊าบมาก เดี๋ยวดูก่อนสิ ไซส์อะไร Daddy look look <laughs> What <laughs> That's nice look What size XL
XL. You're in the XXL here.
Oh my God This is L เดี๋ยวมาดูนี่สิ ไอ้ตัวเล็กๆมันก็มีแต่ว่ามันเราใส่ไม่ได้ Look at this one. You don't like it? <laughs> ผัวบอกไม่ผ่านค่ะ <laughs> ผัวบอกไม่ผ่าน Poona จะใส่อะไรต้องสามีสแกนก่อนนะคะ What about like this? No? Oh, look, look, look. <laughs> Oh.
You go.
Oh, yeah. I don't find my
I don't have shit. Let's go to the
lost.
outlet.
Where outlet? That's too far. Where outlet?
We'll go.
I look for my blue shirt. You see any? เสื้อผ้าเยอะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ถูกใจเรา ของดีๆเขาเอาไปหมดแล้วนะคะ มันก็เลยเหลือแบบ ของที่ไม่ค่อยถูกใจเนี่ยชุดว่ายน้ำค่ะ ชุดว่ายน้ำก็มีแต่ไซส์ใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ ไซส์เราไม่มีเลย มาไม่ทันเขา ของดีๆเขาเอาไปหมดนะคะ อันนี้คือแผนกของผู้ชายนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้เนี่ยไปซื้อของเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราจะมาที่ร้านเหล้า มาดูร้านเหล้ากันนะคะ เราจะมาซื้อพวกเครื่องดื่มกันนะคะ จะเป็นร้านขายไวน์ดูค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารมาก <coughs> ฝั่งนี้จะเป็นของอิตาเลียนค่ะเพื่อนๆ เป็นไวน์ของอิตาเลียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของอิตาเลียนค่ะ ราคาไวน์ก็ดูนะคะ นี้อันนี้อันที่อยู่ในตู้นี้ของราคาแพงนะคะ จะมีตั้งแต่ราคา 999.98 นะคะ ไวน์กว่านั้นเห็นไหมคะอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีดอมเพลิออน นี่เห็นไหม นี่ดอมเพลิออนอยู่ที่269นะคะ .98 ถ้าไวน์ราคาแพงๆเนี่ยเขาจะมาใส่ตู้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเขาจะมาเก็บใส่ตู้ตรงนี้ ถ้าเราจะต้องซื้อเราต้องบอกพนักงานนะคะ นี่เห็นไหมคะเขาจะมาใส่ตู้ อันนี้ก็ไม่แพงมากนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาจะใส่ตู้เย็นนะคะ มาไปดูนะคะ เราจะมาดูฝั่งนี้ มีเยอะมากนะคะเพื่อนๆ สามารถเลือกซื้อได้นะคะ มีแต่ไวน์ทั้งนั้นเลยนะคะ แผนกไวน์นะคะ มีทั้งในทั้งต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็ไวน์ค่ะ ข้างหลังนู่นใช่หมดเลยนะคะเพื่อนๆนู่นข้างหลังก็ไวน์นะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นของอเมริกานะคะ ฝั่งนี้จะเป็นของอเมริกา และฝั่งโน้นก็จะเป็นของสเปน แล้วก็เป็นของอิตาลีของพวกอาร์เจนตินาพวกอะไรพวกนี้นะคะสำหรับนี่ค่ะก็จะเป็นพวกเบียร์นะคะ อยู่ในตู้นี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกแอลกอฮอล์ค่ะ จะเอายี่ห้อไหนมีหมดเอาสามีฉันไปไหนแล้วเห็นไหมคะ นี่จะพามาดูเหล้าที่ยี่ห้อแพงที่สุดนะคะ Hi honey, you find something?
I'm looking for that. I don't think I have it. In the wallet.
Oh, it's a bourbon, right?
Yeah.
I think bourbon is here.
This is all bourbon.
It's all bourbon. อันนี้ bourbon เนี่ยเป็นเหล้าของเคนตักกี้ค่ะ มาจากรัฐเคนตักกี้นะคะ What about here? เพื่อนๆมาดูนี่ค่ะ มาดูเหล้าราคาแพงที่สุดนะคะ 4,199.99 ค่ะ ขวดนี้นะคะเพื่อนๆแพงมาก แพงจริงๆ มันเป็นคอนิแอกนะคะ มีขวดนี้แพงที่สุดนะคะเพื่อนๆ 4,100ค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยดูสิ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆไปช้อปปิ้งมา โอ้โหได้ของมาเยอะเลยนะ วันนี้ไปช้อปปิ้งกับคุณสา จริงๆบอกว่าจะไปคนเดียวแต่คุณสาบอกโอ้เดี๋ยวฉันไปด้วยดูสิ
We lay awake in bed.
ตามเราไปซะเลย ตอนแรกเราว่าจะไปช้อปปิ้งแบบผู้หญิงผู้หญิง นะคะเพื่อนๆคุณสา
Life so loud as the hours pass.
ฉันจะไปกับ you อ้าวไปก็ ไปดูฝนจะตกแล้วค่ะ
We're gonna do it all
พายุจะเข้านะคะเพื่อนๆพายุจะเข้าที่ ฟลอริดานะครับ
We wanna chase the night,
ตอนนี้ก็อยู่ที่
wanna dance to the
แถว นะคะเพื่อนๆเขาบอกว่าจะมาถึงประมาณวันอังคารนะคะ
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
ก็
Never sleep, never stop.
หวังว่าจะไม่ใช่พายุแบบ
As we shout from the top,
ระดับ 4 ระดับ5นะคะ หวังว่าเป็นพายุแบบ ธรรมดาธรรมดาธรรมดานะคะ
we're gonna be,
เดี๋ยวจะขนของเข้าบ้านนะคะ นี่ท้องฟ้าเห็นไหมท้องฟ้าตั้งเค้ามาแล้วโน่น
two hearts running wild.
วันนี้ได้ของมาเยอะเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูนะ Poona ได้อะไรมามั่งนะคะ Poona ได้อะไรมามั่ง แต่ไม่ได้เสื้อผ้าเลย เสื้อผ้าไม่ถูกใจค่ะ เสื้อผ้าไม่มีถูกใจไม่เสียภาษีนะคะ แต่ว่าเรา หาเสื้อผ้าไม่ถูกใจก็เลยไม่ได้เลยก็ได้แต่ของใช้กระจกกระแจกได้รองเท้าใส่เล่นมาหนึ่งคู่
The moonlight,
แล้วก็ของใช้นะคะ
summer sky, it was the best we ever had.
ใช้ ไม่ไหวมือไม่
And we'll stay.